วิธีทำให้มีเงินเข้าแบบไม่รู้ตัว คุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็น ให้เป็นสิ่งที่มองเห็น คืออะไรล่ะวัน วันเคยคิดไหมครับว่าวันจะสร้างเงินแสนได้ยังไงวะ วันเคยไม่เชื่อในตัวเองครับ ก็นั่นแหละครับ คือเรายังไม่เชื่อในตัวเองเลยอะและใครจะมาเชื่อในตัวเรา พอเราไม่เชื่อในตัวเองนะครับ เราก็จะไม่หาวิธีการเพิ่ม เพราะอะไรครับ เพราะเราคิดว่าเราทำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เราเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็น เราบอกตัวเองว่า กูจะทำเงินแสนให้ได้ กูจะทำเงิน200,000ให้ได้ และนี่แหละครับ พอเราบอกเราทำได้ปุ๊บ เราจะไปหาวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้เราได้เงิน 100,000 บาทต่อ1เดือน 200,000 บาทต่อ1เดือน ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ การเป็นโค้ชครู การทำคอร์สออนไลน์ นี่แหละครับวิธีการมันเยอะแยะมากมายเลย แต่ขั้นตอนแรกเราต้องเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็น คือความเชื่อครับ และพอเราเปลี่ยนความเชื่อนะครับ เราก็จะได้วิธีการมา และ2ครับ เราก็จะได้สิ่งที่มองเห็นคือผลลัพธ์ไงครับ เพราะเราเชื่อแล้วไงครับว่าเราทำได้ เราก็จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราเชื่อ แล้ววันนี้ครับไม่ต้องแปลกใจครับ วันสร้างเงิน 100,000 บาท 200,000 บาท 300,000 บาทต่อ1เดือนมาแล้ว และถ้าคุณเชื่อแบบวานครับ ยังไงคุณก็ทำได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ